สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มโนริสาหร่ายจะพาทุกคนไปรู้จักกับระบบควบคุมมลพิษอากาศของโรงงานผลิตปูนซีเมนต์ตราอินทรีแต่ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มของเราก่อนนะคะ
ดิฉันนางสาวณัฐณิชา สังงามค่ะ
ดิฉันนางสาวชุติมายศพันธ์ค่ะ
กับผมธนพลเลไลครับ
ผมนายศิวัฒน์คอนรำครับ
และดิฉันนางสาวณัฐณิชาทองจันทร์ค่ะ
การลดการปล่อยมลพิษสู่บรรยากาศนะครับ บริษัทให้ความใส่ใจการควบคุมมลพิษในทุกขั้นตอนการผลิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกระบวนการเผาเม็ดปูน โดยให้ติดตั้งระบบดักจับฝุ่นละอองแบบไฟฟ้าสถิตครอบคลุมทุกปล่องระบายของหม้อเผาหลักครับ
และมีการตรวจติดตามตรวจวัดคุณภาพอากาศจากปล่องระบายอย่างต่อเนื่องได้แก่ฝุ่นละออง ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน โดยควบคุมความเข้มข้นของฝุ่นละอองไม่ให้เกิน 50 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ควบคุมความเข้มข้นของแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ให้ไม่เกิน 30 ppm และควบคุมความเข้มข้นของแก๊สออกไซด์ของไนโตรเจนไม่ให้เกิน 500 ppm สอดคล้องตามกฎหมายและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้อง
สำหรับหลักการทำงานของตัวเครื่องนะคะ ฝุ่นละอองจะถูกชาร์จด้วยประจุไฟฟ้าอิเล็กตรอน จากนั้นจะเดินทางผ่านขั้วปล่อยประจุ เกิดเป็นกระแสโคโรนาทำให้ฝุ่นถูกดูดไปที่แผ่นเก็บประจุค่ะ โดยการทำความสะอาดของตัวเครื่องนั้นนะคะ ก็จะใช้วิธีการเคาะแยกฝุ่นลงสู่ hopper และนำไปกำจัดต่อไปค่ะ
ข้อดีของระบบนี้นะครับก็คือสามารถจับฝุ่นขนาดเล็กได้ดีนะครับ มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ทนต่ออุณหภูมิสูงนะครับ ซึ่งเหมาะกับการมาใช้ในโรงงานผลิตปูนซีเมนต์นะครับ เนื่องจากมีฝุ่นขนาดเล็กปริมาณมากนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือไม่เหมาะสมกับฝุ่นที่มีลักษณะเป็นระเบิดหรือติดไฟง่ายนะครับ และมีความต้านทานไฟฟ้ามากหรือน้อยจนเกินไปครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ